น้ำไม่ไหลลูก
ไฟดับครับ
กินอะไรกันดี
After you
ไม่ต้อง
พี่เขาเอาใส่บับเบิ้ลด้วยนะครับ นี่กินเลย
มีตัง Good morning ไฟดับ
และตอนนี้ก็ไฟดับวูบไปเลยนะครับ ต้องใช้ตะเกียงที่มีนะครับไม่ใช่ตะเกียงความรู้คือตะเกียงในปัจจุบันครับ
ไปเดี๋ยวแปรงฟันเดี๋ยวเราจะต้องออกไป ข้างนอกแต่เช้าตอนนี้เวลา8 โมงกว่าน้ำไม่ไหลลูก
แม่ก็ไปหยิบแก้วให้ครับแม่มันยาก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะเราได้แปรงฟัน เปิดมาก็หาวเลย
สวัสดีครับพบกับช่องมีตังค์ชวนแล้วนะ วันนี้น้องมีตังจะมาทำคลิปวอล์ก1วันนะครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นยังไงครับ
ไฟดับครับ
ก็เลยจะต้องออกไปข้างนอกของวันนี้
นอ แผนของวันนี้อย่างแรกก็ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างที่สองก็ต้องไปตัดผมที่เทอมินอล21 3ก็ไป
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลครับไปเซ็นทรัลนะครับไปเล่นเครื่องเล่นครับ
ไม่ ไปสองห้างเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ไปกินร้านธรรมดาหนึ่งห้างครับ
หนึ่งห้าง
<laughs> หนึ่งร้าน
<laughs> ก็คือเดี๋ยวจะไปเดินหาของกินกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ต้องมากินข้าวเช้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ได้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือใกล้บ้าน เดี๋ยวเรามาสั่งกัน ทำไมถึงชอบมากินร้านนี้
กินขนมกล้วย
<laughs> ชอบกินขนมกล้วยเมนูโปรด
อยากกินขนมกล้วยแล้วอ่ะ
เริ่มก่อนเลยเหรอ เราสั่งก่อนนะ
อร่อย ถ้าอยากเพิ่มความอร่อยก็ต้องใส่กากหมูลงไปสิครับ
มีตังกินกระเทียมได้วยเหรอ
ก็แค่เขี่ยออกเองครับ
จริงว่าเนี่ยกินหรือสรุปกินหรือไม่กิน
กินครับแต่ว่าไม่กินกระเทียมเฉยๆครับ
ย้อนแย้งนิด
ใช่ครับ
ๆอ่ะกินเลย แท้แด
แค่แด
ตอนนี้เราก็มาถึงห้าง
ห้างแล้วครับทุกคน
เราอยู่ที่ห้างอะไร
เทอมินอล
เทอมินอล21แล้วตอนนี้มีตังก็จะต้องไปทำอะไรก่อน
ตัดผมครับ
ไปกันเลยไหม
ไปกันเลย และตอนนี้น้องมีตังก็ถึงร้านตัดผมแล้วครับ
ไปเดี๋ยวเราไปตัดผมกันเดี๋ยวพามีตังไปตัดผมก่อนเนาะ
ใช่ครับขอเวลาไปตัดผมก่อนนะครับ
ไปพี่พลอยอยู่หรือเปล่าไปดูดิ
ไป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 
เป็นยังไงครับทรงผมทรงใหม่
เออ
ตลก
แค่ครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
เป็นไงไหนหมุนหน่อยดิหมุนหน่อยค่อยๆหมุนโอ้โหเอียงข้างโอ้โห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 ต่อไปเราก็จะไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหมขนม
พวกขนมครับ
กินอะไรกันดี
เอาไปไอติมเถอะ ไอติม
หมอ
I put my arm on show you how I
อยากกินอะไร After You เหรอครับ
ใช่ครับ After You คนยิ่งน้อยๆอยู่เลยครับ
เพราะปกติมาแล้วได้กินไหม
ไม่ได้กินเลย
<laughs> เพราะปกติมาแล้ว
ไม่ได้กินนะครับ
คนเยอะมาก
ใช่ครับโอ้ เหมือนรูปอะไรเลยอ่ะเนี้ยเหมือนรูปอะไรอะครับ เหมือนรูปอะไรอะครับทุกคน
ภูเขาเหรอ ค่อยๆเทได้ไหมแม่เทเองได้ไหม
ใช่ครับ
นิดนิดนิดนะ1 2 3 โอ้ย ตักกินก่อนดีกว่า ไปต้องทำไมอ่ะ นี่นะคะรสชาติไม่รู้ว่าพอไปชิมแล้วไม่ได้ตักเลยหรือเปล่าฮะกินเลย
เย็น
เยอะใช่ไหมอร่อยไหม อิ่มยัง
ยังครับ
ไปกินอะไรต่อ
ไม่กินเลย
ไปกินอะไรต่อ เอาอะไร ต่อไปกินอะไรนะ
โคยเตะ
โคอีเตะ โคยเตะ
มีชามะพร้าวด้วยครับมีชามะพร้าวด้วยครับ
รับเมนูอะไร
Honey milk tea
Honey milk tea
ใส่อันนี้ได้ไหม Golden Bubble
ได้ครับพี่เขาเอาใส่ Golden Bubble ด้วยนะครับ
สั่งเป็นอะไรของมีตัง
Honey milk tea ครับ ว้าว
ใส่ golden
Golden Bubble ใช่ครับ
อืม
เนี่ยอร่อยครับแต่ Golden Bubble มันเหนียวไปนิดนึงครับ นี่ครับได้มาแล้ว
เออเรากิน
นิดนึง อร่อย
มีตังจะเล่นอะไร
เรื่องของเล่นครับ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียว
มันไม่ยอมลงไปอ่ะมัน
เราเข้ามากินบาร์บีคอนกัน เดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จก็คงจะต้องไปไหนต่อครับ
ไปเรียน ครับแต่ว่าก่อนกลับซื้อแดรี่ควีนก่อนได้ไหมอะครับ
โอเคครับแต่ตอนนี้เราต้อง ขอเวลา
กินข้าว
เด็กอ้อน เด็กอ้อนหนึ่งอัตรา
เขาไม่ซ่านี่
คนหรือยัง
เออใช่ครับยังไม่ได้คนเลยครับ ยกแกหมดเลยครับ พี่หวานลองชิมนะครับ
แบบนี้เลย
ทำไมอ่ะ ทำไม
จำหนูไป
พี่หวานมันน่าจะร้อน โอ้ชิมไม่ได้ แดรี่ควีนครับ
ยังไม่อิ่มอีกเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม ไง
อร่อยแล้วเรา
แล้ว อิ่มไหมกินอันนี้แล้วอิ่มไหม อิ่มแล้วใช่ไหม ก็คือว่าพอกินไอศครีมเสร็จเราก็จะต้องไปไหนครับ
ไปเรียน
ไม่อยากพูดไปเรียนพิเศษจินตคณิตต่อ
A few moments later.
ให้เกับตาย
เป็นไง
ซ้อม รอบที่4กับรอบที่5ได้50ข้อครับ
เหรอ
ซ้อม5รอบรอบที่4กับรอบที่5ได้5รอบครับไม่ใช่ได้50ข้อครับ
ตอนนี้ก็เรียนสมาร์ทเบนเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็มารับกลับบ้านเรียบกำลังจะกลับบ้าน
ใช่ครับ
แล้วที่สมาร์ทเบนเป็นยังไงครับ
สนุก
สนุก
ไม่มากเลย
ไม่มากเลย
ไม่แข็งนะสิครับ
นะครับ นะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะว่า
ใช่ครับ
มีตังจะทำอะไรอีกที่บ้าน
A few moments later.
ก่อนก็คือวันนี้เราก็ จบ vlog 1วันของน้องมีตังแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คือเราไปอยู่ในห้างกันหลายชั่วโมงเลย
ใช่ครับน่าจะประมาณ30ชั่วโมงครับ
เวอร์
น่าจะ3ชั่วโมงกับ2ชั่วโมง
โอ้โหไฟดับตั้งแต่8โมงถึง1ทุ่ม ตั้งแต่มาอยู่พัทยาครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่
ไฟดับที่ยาวนานมาก
ๆใช่ก็คือมีตังเรียนพิเศษเสร็จกลับมาไฟก็ยังไม่มา
แต่ว่าพอไปซื้อของเสร็จไปไง
กลับมาเรียบร้อย
กลับมา
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า
แม่ครับตอนที่ไฟมาไม่ตกใจมากเลยเหรอครับ
ดีใจมากกว่า
<laughs> ตกใจกับดีใจอะ
โอเคปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า
เจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย